คุณผู้ชมครับคลิปนี้ไปติดตามเรื่องราวของอาจารย์ประจักษ์ชัยกันหน่อยครับหรือว่าที่หลายคนรู้จักกันก็คือในห้างไหทองคำนี่แหละนะคุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็มีเรื่องราวดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยก็ไปลั่นถึงอาม ชุติมาไว้ก่อนหน้านี้เรื่องของการที่เล่าเรื่องราวเก่าๆนี่แหละนะครับคุณผู้ชมแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของการที่บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ทวงบุญคุณนะอย่าหาว่าผมทวงนะครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นเนี่ยชาวเน็ตเองหรือว่าแฟนนางงามเองเนี่ยก็เลยเอาข่าวนี้ไปตีกันว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยทวงบุญคุณนะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่าในบทสัมภาษณ์อาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยพูดไว้ว่ายังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมซึ่งอาจารย์บอกว่าประสบความสำเร็จเนี่ยก็ดีใจด้วยน่าจะเป็นเรื่องของการที่อาม ชุติมาเนี่ยได้ตำแหน่งรองอันดับ5 Miss Grand Thailand 2025 นั่นเองนะฮะแล้วก็มีการเล่าต่อบอกว่าก็เริ่มจากค่ารถ 2,000 ของผมนี่แหละนะที่เข้ามากรุงเทพผมเนี่ยไม่ได้ทวงบุญคุณนะแล้วก็บอกว่าอย่าว่าผมทวงบุญคุณนะครับคุณผู้ชมซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยเกิดดราม่าขึ้นมาเนี่ยบอกว่าถ้าผมไม่ดีเนี่ยก็ให้อภัยผมบ้างเถอะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมก็เคยให้ค่าน้ำมันรถมาเจอกับลำไยไหทองคำเนี่ยเลยก็ได้มาต่อยอดด้วยกันเคยรักกันอยู่ประมาณปีกว่านะครับคุณผู้ชมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการพูดถึงเรื่องราวของสัญญานะบอกว่าถ้าจะมาบอกว่าผมเป็นสัญญาทาสเนี่ยก็คงไม่ถูกต้องทีเดียวนะครับมันแค่5ปีเองไปอยู่ที่ไหนก็ต้องมีสัญญาและผมเนี่ยไม่เคยไปทำร้ายใครด้วยเนี่ยผมไม่ได้มาทวงบุญคุณนะ ก็พูดอีกนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยได้ดิบได้ดีได้เป็นอะไรผมก็ยินดีด้วยเนี่ยเพราะผมเนี่ยคือจุดเริ่มต้นผมเป็นคนหาเข้ามาผมเนี่ยเป็นคนไปหาในป่ายางนะทักเฟซไปสัญญาณไม่มีตอบอีกทีเนี่ยก็ตอนเย็นนะครับคุณผู้ชมผมจำได้ทุกไทม์ไลน์ที่อาม ชุติมาเนี่ยเข้ามานะครับคุณผู้ชมบอกว่าไม่มีเงินเก็บเนี่ยผมก็เอาสร้อยผมนี่แหละไปจำนำให้แล้วเอามาทำเพลงอดีตเคยพังแล้วก็ผู้สาวขาเลาะผมลงทุนทุกอย่างผมไม่ใช่นายทุนนะผมคือผู้ลงทุนนะครับพอบทสัมภาษณ์นี้มันถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคุณผู้ชมมันก็กลายเป็นดราม่าเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของคำว่าผมไม่ได้มาทวงบุญคุณนะอันนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าบทสัมภาษณ์นี้เนี่ยมันคือการทวงบุญคุณนั่นเองนะคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะอาจารย์ประจักษ์ชัยเองก็บอกว่ายืนยันนะว่าไม่ได้มาทวงบุญคุณแต่อันนี้เนี่ยก็คือเล่าให้ฟังว่าที่ไปที่มาของอาม ชุติมาเนี่ยไปเอามาจากไหนแล้วอาร์มเนี่ยเติบโตมาได้อย่างไรก็คือเติบโตมาจากอาจารย์ประจักษ์ชัยนี่แหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนี่ยนะคุณผู้ชมตอนนี้ล่าสุดปัจจุบันนี้เลยเนี่ยมันยังเป็นลิขสิทธิ์ของค่ายไหทองคำอยู่นะฮะแต่ว่าอาม ชุติมาเนี่ยก็เอาไปร้องได้บอกแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมไม่ได้เก็บค่าลิขสิทธิ์อะไรแต่ว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นของไหทองคำแต่คุณจะเอาไปร้องเนี่ยก็เอาไปร้องได้และแน่นอนว่ามันมีคำถามตามมาหลายคำถามนะบางคนเนี่ยก็ถามว่าแล้วทำไมตอนนี้เนี่ยลิขสิทธิ์ยังถึงเป็นของค่ายไหทองคำอยู่นะซึ่งอาจารย์ประจักษ์ชัยเนี่ยก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยตกลงกันว่าจะร้องเพลงให้คิวละ 25,000 นะฮะแล้วก็ทำสัญญาจะคืนให้หลังครบ10ปี แต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่ได้จบที่ข้อสัญญานะคุณผู้ชมไม่ได้จบตามที่ตกลงกันว่าจะมาร้องให้ตามกติกาข้อตกลงนั้นถูกยกเลิกไปเป็นโมฆะสิครับเนี่ยบอกว่าจะมาร้องเพลงมันครบ10ปีตามที่ตกลงซึ่งนายห้างเองก็บอกว่าไม่ได้ตกลงเพราะว่าคุณเนี่ยยอมแพ้ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะคุณมาขอยอมความผมเนี่ยโดยทนายเนี่ยขอชำระค่าเสียหายให้ผม1ล้านบาทเพราะไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่ตกลงกันที่ช่อง3เนี่ยฉะนั้นเนี่ยข้อตกลงยังไม่เกิดนั่นเองเนี่ยฮะอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องราวของการที่ไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่บอกว่าจะไปร้องเพลงให้คิวละ 25,000 นั่นแหละนะคุณผู้ชมพอทีนี้เนี่ยเพลงมันครบ10ปีตามสัญญาเนี่ยสัญญาก็กลายเป็นโมฆะเพราะว่ามีบางฝ่ายเนี่ยไม่ได้ทำตามข้อตกลงน่าจะประมาณนี้นะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวล่าสุดที่มีสื่อเนี่ยไปสัมภาษณ์อาจารย์ประจักษ์ชัยนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องราวเรื่องของเพลงแล้วก็ลิขสิทธิ์เพลงนี่แหละนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็ต้องติดตามเราดูกันต่อไปนะว่าลิขสิทธิ์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นของไหทองคำแล้วก็อาม ชุติมาเนี่ยสามารถนำมาร้องได้นั่นเองครับ